โอ้โฮในช่วงนี้สปสช.บัตรทองมีข่าวมาหนาหูทางโซเชียลนะครับแหมนะทำไมนะอยู่ดีๆมีข่าวว่าสปสช.จะหยุดให้บริการหรือยกเลิกบัตรทองไปท่านเคยได้รับทราบข่าวนี้บ้างไหมครับ
ครับก็ได้รับทราบข่าวอยู่เช่นกันนะก็ขอบคุณคุณตะวันที่ถามแล้วก็ขออนุญาตสื่อสารผ่านทางคุณตะวันและท่านผู้ฟังเลยนะครับว่าไม่มีการยกเลิกบัตรทองหรือโครงการ
อืม ครับผม
รักษาหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าไม่มีการยกเลิก
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อมีข่าวออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีประเด็นในเรื่องของหน่วยบริการต่างๆกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
เพียงพอหรือไม่
อืม
จะชดเชยแล้วสามารถจะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีงบประมาณดำเนินการเพียงพอหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
ก็เลยอาจจะลามไปถึงว่าจะไปยกเลิกกัน ซึ่งอันนี้ต้องยืนยันนะครับว่านโยบายรัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีหรืออะไรไม่ได้ยกเลิก
อืม ครับ
ก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้อีกครั้งนึงครับผมครับ
ครับดูแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไม่ว่าจะ เปลี่ยนนายกไปนะครับผมว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี้จะเป็นแกนหลักเหมือนกันในการที่จะดูแลเรื่องด้านสาธารณสุขนะครับควบคู่ไปกับทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ถูกต้องครับโดยหลักของเราเนี่ยเราจะดูในเรื่องบริการที่พี่น้องประชาชนต้องได้รับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนจะได้รับอะไรก็ตั้งแต่บริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
อือฮึ
รักษาพยาบาลฟื้นฟูสุขภาพ
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงระยะท้ายของชีวิต
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่สปช.จะดูก็คือว่าบริการที่ให้กับประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
โดยที่ถ้าเราติดตามข่าวจะพบว่าสิ่งที่มันมีประเด็นที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบ้างหน่วยบริการต่างๆบ้างเป็นกังวลก็คือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมาใช้บริการเยอะ
ครับ
ซึ่งอาจจะเยอะกว่าที่เราคาดการไว้ด้วยซ้ำไป
ครับผม
แล้วก็มีความกังวลว่าเอ๊ะงบประมาณของเราจะเพียงพอหรือไม่
อืมครับ
ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหว
ครับ
และมีบางที่ก็อาจจะบางครั้งให้สัมภาษณ์หรือว่าสื่อลงไปเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไปลุกล้ำถึงขนาดว่าจะเลิกจะไม่ให้บริการบ้างจะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน
อืมๆๆ อื
ซึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่มีท่าน
ม ครับผม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เกิดข้อตกลงหรือว่าการยอมรับในการที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนระบบนี้
ครับ
เพื่อยังให้ประชาชนได้รับประโยชน์สิทธิประโยชน์ต่างๆเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะดีขึ้นด้วยนะครับผม
อืม ครับได้มีข้อตกลงร่วมกันทราบว่าการบริหารกองทุนเนี่ยจะทำร่วมกันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับท่านเลขาครับ
ครับผมก็หลักๆนะครับก็คือว่าในเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมีการคุยกันแล้วก็ทำข้อมูลร่วมกัน
ครับ
หลักที่มีความทะเลาะเบาะแว้งกันที่ผ่านมาจำนวนหนึ่งเนี่ยคือว่าทางงบประมาณเราได้รับมาเนี่ยก็พูดง่ายว่ามีจำกัด
อือฮึ
ใช่ไหมครับทำให้เวลามีเกิดบริการที่มากขึ้น
ครับ ครับ
เราก็ต้องลงไปตรวจสอบกันก่อนว่ามากขึ้นจริงหรือไม่
ครับผม
กระบวนการตรวจสอบนี้ก็มีการอาจจะพอใจไม่พอใจบ้างทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เมื่อเราไปตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็พบว่ามีบริการที่เพิ่มขึ้นจริง ตรงนี้เมื่อบริการเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยงบประมาณเราไม่เพียงพอเราก็ต้องของบประมาณเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนก่อนของงบประมาณจาก คณะรัฐมนตรีอยู่
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทางส่วนต่างๆที่มีความกังวลตรงนี้อันนี้มีความสบายใจขึ้น
ครับ ครับ
โดยเฉพาะผลงานปีงบประมาณ 2568 ซึ่งหลายโรงพยาบาลกังวลโดยเฉพาะช่วงปลายปีเนี่ยก็กังวลว่าเอ๊ะเงินไม่พอเงินไม่มีจะมีปัญหาต่อบริการหรือไม่ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับมีการตกลงกันเรียบร้อยว่าเดี๋ยวก็คงรองบประมาณที่เราเชื่อว่าไม่พอแล้วก็ต้องของงบประมาณไปกับรัฐบาล
ครับผม อืม ครับผม ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าทางรัฐบาลก็อาจจะต้องก็จะพิจารณาให้เราอันนี้คือปี68ซึ่งคิดว่าน่าจะจบได้นะครับ
อืม ครับครับ
ส่วนปี69เนี่ยที่มีการคุยกันคือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในระยะต่อไปเนี่ย
ครับผม
ก็ต้องมีการพูดคุยกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับว่าเราจะวางแผนกันยังไงอะไรยังไงนะครับโดยทางกระทรวงกับสปสช.นี่จะเป็นแม่งานหลักเลย
ครับ ครับ
ในการพูดคุยกันเรียกว่าทุกประเด็น
ครับ
ที่มีข้อสงสัย
ครับ
แล้วก็เป็นประเด็นที่อาจจะกังวลว่า จะมีปัญหาต่อ การให้บริการหรือไม่อย่างเช่นเราตกลงกันว่าปี
อือฮึ
2569 เนี้ย เราน่าจะโอนเงินบางก้อนล่วงหน้าไปก่อนเลยก็ได้เพื่อเสริมสภาพคล่อง
อื
อย่างเงี้ยเพื่อให้มั่นใจว่าโอ้เงินเนี้ยมีอยู่แล้ว
ม มีอยู่แล้วอาครับ
ไม่ต้องกังวลแล้วก็สามารถเอาไปสามารถดำเนินการก่อนได้เลย
ครับครับ
นะครับ หรือว่าบางครั้งผลงานบริการต่างๆเนี่ย เดิมเรามีทีมลงไปตรวจสอบก็บางคนอาจจะพอใจไม่พอใจเราก็ร่วมกันวางแผนในการตรวจสอบเลย
ครับ
เพื่อแสดงให้กับ ทางรัฐบาลหรือว่าผู้ที่จะต้องพิจารณาเรื่องงบประมาณให้ทราบว่า เราไม่ได้อยู่ๆก็ไปขอเงินเพิ่ม
ครับ
แต่เรามีการตรวจสอบว่าผลงานเกิดจากพี่น้องประชาชนจริงๆ
ครับ
แล้วถ้ามีความจำเป็นเราก็ต้องขอความกรุณา นะครับเพราะว่าต้องเรียนคุณตะวันนะฮะว่างบประมาณของสปช.เนี่ยจริงๆเป็นงบประมาณที่ได้จากรัฐบาลเป็นงบจากภาษีประชาชนเนี่ย
ครับผม ครับ
เวลาเราตั้งงบประมาณเนี่ย เราก็คิดว่าจะใช้งบประมาณตรงนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่ก่อน
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปขอเพิ่มอะไรหรอกครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้ามันมีผลการบริการหรือว่าอะไรที่เพิ่มเติมเนี่ยโดยตอนนี้ที่คุยกันในข้อตกลงก็คือเราจะต้องร่วมกันในการทำข้อมูล
ครับ
เพื่อเสนอต่อผู้มีอำนาจหรือรัฐบาลอะไรต่างๆพิจารณาว่าเมื่อเงินมันไม่พอเนื่องจากพี่น้องประชาชนอาจจะเจ็บป่วยมากขึ้นหรือว่ามีความศรัทธาระบบเรามากขึ้นก็เลยมาใช้กันเยอะขึ้น
ครับผม
บางคนไม่เคยใช้มาก่อนก็อาจจะได้รับข่าวสารจากคุณตะวันบ้างอะไรบ้างแล้วก็พบว่าก็ต้องมาใช้
อืม อาครับ
เมื่อมาใช้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
อืมครับ
ตรงนี้ครับที่เราจะต้องร่วมกันไปทำข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบให้ดีแล้วก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นว่าข้อมูลของเราถูกต้องถ้ามีความจำเป็นเราอาจจะต้องขอ
ครับ
งบประมาณเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นแนวของปี 69 ที่จะทำงานร่วมกัน
อื
นอกจากนั้นในปีงบประมาณ
ม
670 ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
บางคนก็บอกโอ้ยต้นทุนผมตรงนี้ งบประมาณตรงนี้ไม่พอเลยเราก็จะมาร่วมกันทำตรงนี้เลยว่าไม่ใช่สปสช.ทำคนเดียวว่าเอาละสปสช.ไปคิดเองว่าต้นทุนจะเป็นเท่านี้จะได้ขอข้อมูลจากหน่วยบริการต่างๆทุกระดับมาช่วยกันดูว่าแล้วจริงๆอ่ะต้นทุนที่แท้จริงหรือว่าค่าบริการที่เหมาะสมมันจะเป็นอย่างไรแล้วร่วมกันทำเพื่อเสนอต่อรัฐบาลเพื่อตั้งงบประมาณต่อไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อตกลงหลักๆ3ส่วนนี้ที่จะมาช่วยกันทำตั้งแต่ปี 68 69 แล้วก็ต่อไปถึง
อืม ครับ
70 เลยนะครับ
ครับครับ งบรายหัวที่เราทราบกันอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ8,000กว่าบาท8,350บาทใช่ไหมครับที่มีการจ่ายเป็นรายหัวเนี่ยนะครับมันมีส่วนใดในรายละเอียดของ8,350บาทเนี่ย มีส่วนใดที่มันจะต้องมีการเพิ่มหรือมีความไม่คุ้มค่าในรายละเอียดของ
ครับ
ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไหมครับ
จริงๆเวลาเราพูด 8,350 เนี่ยจริงๆเป็นงบเฉพาะผู้ป่วยใน
อืม
ซึ่งเป็นประมาณ 30% ของงบประมาณทั้งหมด
อ๋อครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดของงบประมาณเรา
อืมไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอา
ถ้างบประมาณเราทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณตะวันจำได้ปีหนึ่งเราประมาณ 160,000 ล้านเนี่ยในปี 68 นี่นะครับ
ครับ ครับ
หารพี่น้องประชาชนประมาณ50ล้านคนเนี่ย
ครับผม
ก็ประมาณเกือบ 4,000 นะฮะ 4,000 บาทต่อหัวประชากร
อืม อืมครับ
แต่เฉพาะผู้ป่วยในซึ่งคำว่าผู้ป่วยในคือเจ็บป่วยมากกว่าผู้ป่วยนอกทั่วๆไปเนี่ยราคามันต้องสูงขึ้นกว่าแน่
เจ็บ ครับผม ครับ
แต่นี้จะสูงเท่าไหร่ เราก็กำหนดเบื้องต้นว่าเฉลี่ยต่อความรุนแรงเนี่ยเรามองเป็นความรุนแรงก็ประมาณ 8,350 ต่อ1หน่วยแต่ปีหนึ่งเนี่ยเราก็คาดว่าทำสักกี่หน่วยแต่ปรากฏว่าเมื่อไปทำจริงมันเกินกว่านั้น
อืม ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เกิดการ ต้องถกเถียงกันว่าตัวเลขควรจะเป็นเท่าไหร่ นี่ที่คุณตะวันถามแล้ว 8350 นี่มันพอหรือไม่
อือฮึ
นี่แหละครับที่เป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
เพราะหน่วยบริการก็บอกไม่พอของเราต้องมากกว่านี้
อืม ครับ
ทางสปสช.ก็บอกเอ้าเราก็ไม่มีข้อมูลเราจะทำข้อมูลกันยังไงก่อนหน้านี้ต่างคนต่างอาจจะไม่ได้คุยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์เพราะอาจจะระแวงว่าเอ๊ะคุณจะเอาข้อมูลผมไปทำอะไร
ครับ
ตอนนี้ทางผู้บริหารกระทรวงไม่ว่าจะเป็นทาง ตัวกับผมเองเลขาสปช.ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะร่วมกันกับทางทีมงานว่าไม่ต้องกังวลเอาข้อมูลทั้งหมดมาช่วยกันดู
ครับผม
ตัวเลขไม่ว่าจะหมวดไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยตอนนี้ต้องมาช่วยกันดูแล้วว่าแล้วความเป็นจริงที่เหมาะสมมันคืออะไร
อืม
จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าพอหรือไม่พอ
ครับ
เพราะบางทีเราพูดกันเนี่ยบางทางพี่น้องประชาชนก็ไม่ทราบนะครับที่เงินนี้คือเงินอะไร
อืมครับ
แล้วมันตัวเลขมันหมายถึงอะไรแต่หลักมันคือว่าตัวเลขที่เรากำหนดไม่ว่าจะรายการไหนเนี่ยมีความกังวลว่าเราจะกำหนดจะถูกต้องหรือไม่
ครับ อืม
แน่นอนนะครับมันไม่มีวันที่จะถูกต้อง 100% หรอกแต่อย่างน้อยให้มันใกล้เคียงความจริงมากที่สุด
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของความร่วมไม้ร่วมมือกันว่าตัว 8350 ที่คุณตะวันพูดเนี่ยมันเป็นเฉพาะหมวดผู้ป่วยใน
อื
ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดู
ม
ไม่เพียงแค่นั้นเราทุกหมวดที่เราจะต้องทำเนี่ยเราต้องมาช่วยดูทุกหมวดเลยเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่สปสช.กำลังทำเนี่ย
ครับ
มีหลักคิดยังไงพวกเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรและมีอะไรที่ต้องปรับปรุง เพราะเมื่อต้องปรับปรุงเราจะได้ไปดูว่าในปีต่อไปหรือว่าการปรับปรุงงบประมาณในอนาคตเนี่ยจะทำอย่างไรให้เหมาะสมกับสภาพที่เป็นอยู่จริงณขณะนี้นะครับ
ครับแล้วแนวทางในการที่จะตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมาบริหารกองทุนร่วมกันระหว่างทั้ง กระทรวงแล้วก็รวมถึงสปสชด้วยเนี่ยนะฮะมันจะเริ่มต้นยังไงและมีแนวทางไปในทิศทางไหนครับ
จริงๆตอนนี้ก็จะเริ่มเลยเพราะว่าเมื่อเช้าก็ได้คุยกับท่านปลัดแล้วว่าจะเริ่มเลยโดยหลักก็จะมีทีมทำงานใช่ไหมทีมวิชาการเนี่ยลงไปทำตัวเลขมาก่อนไปทำร่วมกันมา
อืม ครับ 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 ครับ
แต่เมื่อได้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น8350ที่คุณตะวันบอกเนี่ยครับ
อือฮึ
ตัวเลขนี้มันถูกหรือไม่ถูก
อืม
น้องๆที่ทำตัวเลขไปทำกันมาทั้งฝั่งกระทรวงสาธารณสุขกับฝั่งสปสช.ไปช่วยกันทำมา
ครับผม
เสร็จแล้วเราจะแตกต่างจากในอดีตคือต่อไปเนี้ย
ครับ
เลขาสปช.กับปลัดกระทรวงจะมานั่ง หัวโต๊ะให้เลยว่ามารับฟังพวกืเราเลย
อ มครับ
แล้วมาช่วยกันตัดสินใจว่า มันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะเข้าด้วยเลย
อื
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระดับนโยบายสูงสุดทุกหน่วยเนี่ย
ม ครับ
ได้รับรู้พวกสิ่งที่พวกเราคิดกันมาละ
ครับ
มันจะได้ไม่ต้องไปเปิดบอกว่าไปคุยกับ โซเชียลมีเดียตรงนู้นคุยกับตรงนู้นตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าตกลงผู้มีอำนาจจริงๆเนี่ยเขารับรู้หรือไม่อย่างไร
อืม
อันนี้ก็จะเปลี่ยนแนวในการทำงานใหม่ซึ่งเราจะทำอย่างเงี้ยที่คุณตะวันถามว่าเริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มแล้ว
ครับ เริ่มเมื่อไหร่ <laughs> เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มเลยแล้วก็ภายในก็อยากจริงๆอยากจะคุยกันทุก2สัปดาห์
ครับ
แต่ว่าก็ตอนนี้ให้ทีมไปทำงานมาแล้วถ้าคุยกันได้
อืม
แต่ละปัญหาบางทีมันจะมากกว่าตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวก็ค่อยๆคุยกันไป
อือฮึ
เสร็จแล้วเมื่อมีอะไรที่จำเป็นจะต้องเสนอหน่วยเหนือหรือว่า หน่วยที่เรา มากเหนือกว่าเราเช่นรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยก็จะทำเรื่องไปให้เป็นระบบ
ครับ ครับ
ก็ จึงจะทำให้กระบวนการของการทำงานเนี่ยไม่ต้องพูดกันหลายหลายเวทีเอาเวทีเดียวเลยแล้วเอาให้จบนะครับ
อื ม ครับส่วนใหญ่เวลาที่มันมีข่าวออกมาตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยก็จะพูดถึงส่วนใหญ่นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของงบประมาณมันไม่เพียงพออย่างที่เราได้คุยกันเมื่อช่วงต้นเนี่ยนะครับงบประมาณไม่เพียงพอบ้างล่ะควรจะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมบ้างล่ะแต่ว่าน้อยครั้งที่จะมีการพูดถึงมาตรฐานหรือมาตรฐานการบริการให้บริการของ หน่วยสถานพยาบาลต่างๆเหล่านี้นะครับในการประชุมล่าสุดได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของเรื่องนี้บ้างไหมครับ
จริงๆก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยที่ผ่านมาเวลาเราดูข้อมูลทางสื่อเราอาจจะรู้สึกว่าเราพูดเรื่องนี้น้อยไป
ครับ
นะครับจริงๆยังคงต้องยืนยันกับคุณตะวันกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
การที่เราคุยกันเรื่องงบประมาณเนี่ย ยังคงพื้นฐานของการให้บริการที่มีคุณภาพสูงสุด
อืม
แต่เห็นว่าทุกหน่วยที่ออกมาเนี่ยในตอนท้ายๆเนี่ยจะเริ่มบอกแล้วว่าไม่กระทบต่อประชาชนนะครับ
ครับ
ยังคงมารับบริการได้เหมือนเดิมเป็นเรื่องของหน่วยงานในเรื่องงบประมาณกับตัวหน่วยบริการที่พูดคุยกัน
ครับ อืม อือฮึ
ให้เกิดความมั่นใจจนมีกระทั่งถึงว่าไม่ทราบหลุดออกไปจากไหนที่บอกว่าจะไปเอาให้ประชาชนต้องมาจ่ายหรือจะอาจจะเรียกว่าล้มเลิกโครงการนี้ไปเลยทีเดียว
จ่าย ล้มระบบอา ครับๆ
อันนี้ต้องเรียนนะฮะไม่ได้ออกมาจากหน่วยราชการหรือหน่วยที่รับผิดชอบโดยตรงแต่ใครพูดผมอาจจะไม่ทราบแต่ว่าได้ยินข่าวที่คุณตะวันถามตั้งแต่ต้นว่ามีข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ย
ครับ ครับ อืมฮึๆ
อันนี้เราก็ไม่สบายใจก็ต้องมาแก้ให้กับพี่น้องประชาชนทราบว่าไม่มีฮะไม่ได้มีการยกเลิก
อืม อืม
ไม่ได้มีการเปลี่ยนนโยบาย
ครับ
ไปทำให้พี่น้องประชาชนต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด
ครับ
หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอันนี้คงมีการพูดผ่านสื่อหรืออะไรอย่างนี้ผมไม่ทราบนะครับไม่ได้ตามแต่ว่าได้ฟังจากหลายแหล่งว่ามีตรงนี้ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจตรงนี้
อืม อืม
สิ่งที่มีประเด็นร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องของงบประมาณ
ครับ
ซึ่งถ้าดูจริงๆจำนวนไม่ได้เยอะมากเป็นเรื่องงบผู้ป่วยน้อยผู้ป่วยใน
ครับ ครับ
ที่เป็นหมวดที่เป็นวงเงินประมาณ 30% ของงบทั้งหมด
อือฮึ
และส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ย เป็นประมาณ 2% ของงบประมาณทั้งหมดเท่านั้นเอง
อื
ดังนั้นเราจึงเชื่อว่าในการพูดคุยกันและวางแผนในการทำงานเพื่อทำความเข้าใจเนี่ยเชื่อว่าจะแก้ปัญหาได้
ม ครับ
ส่วนพี่น้องประชาชนก็ต้องสร้างความมั่นใจ ว่าส่วนที่รับผิดชอบโดยตรงก็จะต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าไม่ได้กระทบต่อตัวบริการพี่น้องประชาชน
ครับผม
พี่น้องประชาชนยังไปใช้บริการเหมือนเดิม
อืม
ยังคงได้รับบริการอย่างมีคุณภาพมาตรฐาน
ครับ
และหากไม่ได้รับความสะดวกหรือไม่ได้มาตรฐานอย่างไรก็ยังถามกลับมาที่สปสช.เราได้ที่เบอร์โทรศัพท์1330ได้เหมือนเดิม
อืม
ก็ขอบคุณมากที่ถามแล้วก็ยืนยันนะครับไม่ได้มีผลกระทบอะไรตรงนั้นแต่ว่าที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของงบประมาณเป็นเรื่องของหน่วยบริการเป็นเรื่องของสปสช.ที่ต้องจัดงบประมาณ
<chuckles> ครับ งบประมาณ อืม อืม
ซึ่งปีนี้อาจจะถ้ามองนิมิตหมายที่ดีคือพี่น้องประชาชนมาใช้บริการในระบบเราเยอะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือที่ผ่านมาจะช่วยเหลือตัวเองเยอะปีนี้ก็อาจจะมาให้ใช้บริการของรัฐเยอะหน่อยอาจจะทำให้เกิด
ครับ อืม
ประเด็นนิดนึงว่ามีบริการเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็ถ้าเราพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นจริงผมคิดว่าทางราชการหรือรัฐบาลก็คงไม่ละเลยนะครับที่จะ
ครับ
ให้การดูแลตรงนี้ครับผม
ครับครับในภาพรวมแล้วจริงๆต้องเรียนท่านเลขาอย่างนี้นะครับว่าอย่างผมเองในฐานะสื่อหรือเราในฐานะคนทำงานที่ เป็นผู้ประกันตนในระบบของประกันสังคมนะครับมักจะมีการเปรียบเทียบกับ ประกันสุขภาพแห่งชาติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ในประจำนะฮะเพื่อนๆบางคนก็จะพูดว่าโอ้โหนี่ประกันสังคมเนี่ยทำไมทำไม่ได้เทียบเท่าสปสช.เลยไม่เทียบเท่าบัตรทองเลยในการให้บริการในการดูแลผู้ป่วยในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีการ เขาเรียกว่าคุยกันในรายละเอียดลักษณะนี้ค่อนข้างบ่อยรวมถึงก็ได้มี ตัวผมเองรวมถึงทีมงานเองก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับท่านผู้บริหารกองทุนทั้งสองกองทุนเนี่ยนะครับในการที่จะ สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับทาง ส่วนของประกันสังคมเองก็บอกว่า เราก็พยายามที่จะดูนะต้นแบบของสปสช.นะว่าเขาให้บริการในระดับไหนเราก็พยายามจะตามให้ทันเหมือนกันดังนั้นดูเหมือนว่าสปสช.เนี่ยจะนำหน้าไปเป็นก้าวๆเหมือนกันนะฮะท่านเลขา
จริงๆเราต้องเรียนนะฮะว่าในแต่ละกองทุนเนี่ยจริงๆสิ่งที่คุณตะวันพูดเนี่ยนิมิตหมายที่ดีทุกคนต่างอยากจะพูดง่ายเอาใจผู้ที่อยู่ในระบบของตนเองให้ได้บริการที่ดีที่สุดอันนี้ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
อืม ฮะ ครับ
การมีหลายระบบเพื่อเสริมตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์
อืม
หลายอันทางฝั่งเราก็ดูของประกันสังคมหรือส่วนอื่นๆนะครับว่าอะไรที่น่าจะมีประโยชน์ก็นำมาใช้ของเรา
ครับ ครับ
จึงไม่อยากจะให้ไปมองว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้ด้อยกว่าแต่อาจจะมีระบบการทำงานที่อาจจะเอาพูดง่ายๆช้าเร็วไม่เหมือนกัน
อืมฮะ อื
เพราะในแต่ละระบบเขาก็ต้องประเมินความพร้อมความเหมาะสมด้วยแล้วก็รูปแบบต่างๆยังเชื่อนะครับว่าทุกหน่วยเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ตัวเองดูแลอยู่
ม ครับ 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 ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดการพัฒนาก็คือจะดีขึ้นดีขึ้น
อืม ครับอืม
แต่เมื่อเรามีผู้สะท้อนว่านั้นดีอันนี้ไม่ดีเราก็ต้องรับมาอย่าง
อือฮึ
ช่วงนี้ที่เรามีกระแสของการ วิพากษ์หรือว่าพูดคุยกันเนี่ยเราก็ต้องเอามาปรับปรุง
ครับ
แต่ถ้าเงียบๆกันไปหมดแล้วไม่เกิดการพัฒนาเลยจริงๆอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้น
อืม
การเปรียบเทียบหรือมองในได้หลายๆระบบอยากให้มองในแง่บวกว่าเป็นการเสริมเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ดีขึ้น
อืม
และสำหรับตัวเราเราก็ไม่ได้ ต้องอับอายอะไรหรือว่าที่จะบอกว่าเราได้เรียนแบบจากระบบโน้นระบบนี้จริงๆเรายังไปเรียนแบบระบบต่างประเทศเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม อาครับๆครับ
อันนี้ของต่างประเทศเขาดีเราก็เอามา
ครับ
มันจะทำให้เกิดการพัฒนา
ครับ
ดังนั้นตัวเราไม่อยากจะให้มองเพียงแค่ประกันสังคมกับเราจริงๆเราก็มองประกันสังคมแล้วก็มองกับสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการอื่นๆเพื่อมาพัฒนาระบบของเรา
อื มครับ
อยากให้มองเป็นแง่บวกแล้วก็อะไรที่ยังคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
ข้อพัฒนาเพิ่มขึ้นก็อยากจะรบกวนพี่น้องประชาชนก็ลองเสนอเข้ามา
อืม
เพราะบางครั้งเราคิดเองเนาะจะคิดได้ไม่ครบถ้วนกับคนที่อยู่หน้างาน
ครับผม
โดยเฉพาะประชาชนที่เขาต้องไปรับบริการ
ครับ
นะ
ครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้บวกกับเรื่องราวอื่นๆที่เป็นกระแสสังคมที่นะมาแตะกับสปสช.ด้วยที่ผมก็เป็นเขาเรียกว่าตัวแทนนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบข่าวสารเขาเรียกว่าเป็นข่าวลือนะก็เรียนถามท่านเลขาอย่างชัดเจนตรงนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านนายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ได้มาพูดคุยนะครับให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆกับทาง
ครับ
96.0 พูดตรงประเด็นในวันนี้นะครับขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณคุณตะวันและท่านผู้ฟังนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ